คลิปนี้นะครับบอกเลยว่าร้านอาหารร้านไหนนะครับได้ฟังจะบอกว่าฟินแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณสามารถลดต้นทุนในการทำ artwork หรือทำเมนูง่ายๆ ด้วยสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ครับในธุรกิจร้านอาหารส่วนใหญ่เมนูของเราอาจจะมีการสับเปลี่ยนบางส่วน แต่ว่าผมเชื่อว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับจะเป็นเมนูเดิม ซึ่งการที่เรามีเมนูเดิม แล้วเราอยากจะกระตุ้นลูกค้าให้อยากมาที่ร้านเราอยากจะมากินเมนูนี้คุณอาจจะต้องเปลี่ยน background เปลี่ยนบริบทเปลี่ยน artwork ใช่ไหมครับทีนี้การเปลี่ยนพวกนี้บางทีอาจจะต้องจ้างช่างกล้องมา จ้างทีมมาถ่ายมาจัดวางแสงเสียค่า product ต้องเสียตัวอาหารตัวจานในการใช้ถ่ายทำมันมีทางง่ายกว่านั้น ให้คุณใช้ เอ ไอ ในกลุ่มที่สามารถเปลี่ยน background ได้ ซึ่งถ้าแนะนำเอาง่ายๆคือตัว Photoroom App ตัวนี้จะสามารถเปลี่ยน background ตัวของอาหารของคุณให้ไปอยู่ในที่ต่างๆได้ คุณสามารถใช้ Photoroom ในการ retouch background จากการที่คุณถ่ายสินค้าคุณด้วยมือถือนี่แหละ แล้วใช้แอป Photoroom ในการจะเปลี่ยน background ไม่ว่าจะเปลี่ยน background นะครับตามที่เขาแนะนำตาม template ต่างๆ หรือว่าคุณจะ create background ใหม่เลยก็ได้ อย่างที่ผมกำลังทำให้ทุกคนดูครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีกี่เมนู คุณสามารถใช้ เอ ไอ เปลี่ยน background จนกว่าจะพอใจ เปลี่ยนตาม season ได้เลยหรือว่าเปลี่ยนตาม artwork ได้แทบทุกเดือนเลย ประหยัดค่าทำ artwork หรือว่าค่าถ่ายภาพไปมหาศาลครับ